สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะไปเจออะไรกันรับรองสนุกแน่ๆเลยครับ เด็กๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลย โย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  สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับชั่วโมงวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูปาจะกลับมาทบทวนเรื่องเดิมนะครับ ก็คือเรื่องมวลและน้ำหนักนะครับ มวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้กันนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วยังมีหลายคนงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมวลมีหน่วยเป็น กิโลกรัมหรือว่ากรัมทำไมมวลไม่มีน้ำหนักเป็นนิวตันมีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วทำไมน้ำหนักถึงไม่มีน้ำหนักเป็นไม่มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมทำไมมีน้ำหนักถึงเป็นหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะ คุณครูปาจะค่อยๆอธิบายนะครับ พูดไปช้าๆนะครับ เพื่อทำความเข้าใจกับเด็กๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของมวลนั่นเองนะครับ มวลนะครับหมายถึงนะครับปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนะครับ ซึ่งจะมีค่าคงที่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าวัตถุนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เนื้อสารของมันเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาเลยบอกว่าวัตถุใดก็ตามหรือว่าวัตถุใดๆนะที่มีเนื้อสารมากนะครับ มวลก็จะมีมากนั่นเองนะครับ ส่วนวัตถุใดที่มีเนื้อสารน้อยนะครับ ก็จะมี เนื้อสารน้อยตามไปเช่นเดียวกันนะครับ และเรายังสามารถนะครับมาวัดค่านะครับ ได้จากเครื่องมือนะครับเรียกอีกง่ายๆคือเครื่องมือชั่งหรือตาชั่งบ้านเรานั่นเองนะครับ มวลจะมีน้ำหนักเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เด็กๆไปซื้อกระหล่ำปีที่ตลาด1หัวนะครับกระหล่ำปีที่ตลาด1หัว หนัก1กิโลกรัมมวล1กิโลกรัมนั่นหมายถึงว่าเนื้อสารคำว่าเนื้อสารนี้ก็คือเนื้อของกระหล่ำปีนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่1กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเด็กๆจะเอากระหล่ำปีหัวนี้นะครับ ไปชั่งที่ไหนนะไปชั่งที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับ ก็จะมีเนื้อมวลสารนะครับ อยู่ที่1กิโลกรัมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าไม่ชำรุดนะต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่ชำรุด แต่ เมื่อชำรุดเมื่อไหร่คือมวลสารมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ คือการชั่งของเราเนี่ยต้องชั่งอยู่ที่จุดเดิมเนี่ยจุดเดิมรูปแบบของกระหล่ำปีเป็นอย่างนี้นะครับ เอาไปชั่งที่อื่นกระหล่ำปีก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ ถึงจะสามารถบอกได้ว่าเป็นปริมาณของเนื้อสารนะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าผมตัดหัวกระหล่ำปีครึ่งนึงแล้วไปชั่งที่อื่นทำไมมันน้ำหนักมันหายไปก็ที่มันหายไปก็คือมวลนั่นเองนะครับ มวลที่โดนตัดนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราชั่งหรือเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ เราต้องดูกันว่า วัตถุที่เราชั่งน่ะนะครับมีสภาพที่เปลี่ยนไปไหมมีสารหรือปริมาณของเนื้อสารเนี่ยมันหายไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆเลยต้องเวลาเราชั่งเนี่ยเราต้อง เอา ชั่งยังไงนะครับชั่งแบบ เอา ชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับชั่งตรงนี้ หนัก1กิโล ชั่งที่อื่นก็ต้องหนัก1กิโลนะครับเพราะว่าชิ้นนี้คือชิ้นเดียวกันเนื้อสารที่อยู่ข้างในนั้นก็คือปริมาณที่เท่ากันนั่นเองนะครับเขาเลยบอกว่ามวลนะครับคือนะครับปริมาณเนื้อสารนะปริมาณของเนื้อสารนะครับที่อยู่ในวัตถุนั้นๆหรือปริมาณเนื้อนั่นเองนะครับเหมือนซื้อหมู1กิโลนั่นแหละนะครับเนื้อของหมูก็คือหนัก1กิโลนั่นเองนะครับ1กิโลกรัมนะครับหรือว่าอีก1,000กรัมประมาณนี้นะครับ มวลนะครับมีน้ำหนักเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะครับขอย้ำอีกทีนะ มวลมีน้ำหนักเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูกันที่ว่า เขาให้นิยามของคำว่าน้ำหนักว่า น้ำหนักก็คือแรงดึงดูดของโลกนะครับที่ดึงให้วัตถุตกลงสู่พื้นนะครับ น้ำหนักของวัตถุขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของโลกนะครับที่กระทำต่อวัตถุนั้นๆนะครับแรงดึงดูดของโลกจะแตกต่างกันไปตามสถานที่ ที่มีหน่วยเป็น สถานที่นะครับมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะครับคุณครูจะยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพนะครับเขาบอกว่าน้ำหนักคือแรงดึงดูดที่กระทำต่อโลกใช่ไหม ที่โลกดึงให้วัตถุลงสู่พื้นนั่นเองคุณครูจะยกตัวอย่าง สมมุตินะครับเรา เข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเขานะครับ เข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นสู่ภูเขาโดยที่มอเตอร์ไซค์คันนี้คันเดิมนะน้ำหนักเท่าเดิมนะครับ เราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากใช่ไหมเพราะว่า รู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าเรากำลัง เข็นมอเตอร์ไซค์ออกจากหนีออกจากแรง ดึงดูดของโลกนะครับแรงดึงดูดของโลกเนี่ย ก็เลย มีผล นะครับมันมีแรงต้านเข้ามาเกี่ยวด้วย เราเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเขายิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยเท่านั้นเพราะว่ามันหนีออกจากแรงศูนย์กลางเพราะว่า แรงดึงดูดศูนย์กลางของโลกเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน จุดศูนย์กลางของโลกนั่นเองใช่ไหม ยิ่งเราเข็นไปสูงเท่าไหร่เนี่ยยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งคือเขาบอกว่าคือแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันดึงให้วัตถุลงสู่พื้นไงแต่เราพยายามหนีออกมันหนีมันไปจากใจกลางโลกนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งเข็นยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราเข็น มอเตอร์ไซค์ลงมาจากเขานะครับลงมาสู่พื้นราบปกตินะครับจะรู้สึกว่าเข็นง่ายเข็นสบายไม่หนักทั้งที่มอเตอร์ไซค์คันเดิมนะครับมวลเท่าเดิมนะครับ มวลก็คือเนื้อสารใช่ไหมเท่าเดิมแต่ทำไมมันเข็นง่ายเป็นเพราะว่านะครับ เรากำลังเข็นลงเข้าไปหา อะไรครับ หาพื้นโลกหรือว่าไปศูนย์กลางโลกนั่นเองนะครับทำให้เราเข็นได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้น่าจะมองเห็นภาพนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมันคือแรงดึงดูดของโลกนั่นเองนะครับและแรงดึงดูดของโลกเนี่ยก็ค้นพบโดยบังเอิญใช่ไหม ค้นพบโดย ท่านเซอร์ ไอแซคนิวตันเนาะใช่ไหมนี่ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันก็จะมา ค้นพบโดยบังเอิญนี่นะครับก็คือท่านเดินไปใต้ต้นแอปเปิลนะครับท่านก็จะเห็นแอปเปิลมันตกลงสู่พื้นนะครับ เอ๊ะทำไมแอปเปิลมันไม่ลอยขึ้นบนฟ้าทำไมมันตกลงสู่พื้น ท่านก็เลยคิดได้อ๋อเข้าใจแล้วทำไมมันไม่ลงไม่ตกไม่ลอยขึ้นฟ้าจะทำไมกลับลงมาตกสู่พื้นอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยให้เกียรติท่านนะครับให้ หน่วยของนิวตันเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยของ น้ำหนักนั่นคือแรงที่โลกดึงดูด วัตถุลงสู่พื้นโลกนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คุณจะให้ดูคลิปนะครับเพื่อให้เด็กๆมองเห็นภาพนะครับคลิปความยาวไม่นานไม่เกิน1นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมากลับมาพูดกันถึงเรื่องประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงแล้วก็ ขีดความสามารถหรือข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับตอนนี้นะครับเรากลับมาดูนะครับประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเขาบอกว่านะครับประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูประโยชน์ของมันก่อนนะครับหนึ่งอ่ะทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมาใช่ไหม เราสามารถยืนอยู่กับพื้นได้ไม่ลอยไปไหนนะครับสองนะครับทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับก็เหมือนอะไรนะเหมือน น้ำตกนั่นเองนะครับทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโลกนะครับ เพราะถ้าไม่มีฝนถ้าฝนไม่ตกลงสู่พื้นโลกบ้านเราก็จะแห้งแล้งใช่ไหมครับต่อไปนะครับ <coughs> ก็จะเป็นข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับก็คือการกระทำบางอย่างเนี่ยนะครับในสวนทางของแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบากเหมือนที่ครูปายกตัวอย่างการเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเขานั่นเองนะครับเรากำลังพยายามหนีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองทำให้เราเกิดความเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากนะครับ สองก็คือทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นไปมากๆได้นะครับ โดดได้อย่างมากก็เหมือนที่เขาแข่งโดดสูงกันเนาะเมตรกว่าๆ2 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณครูปาโดดไม่ถึงหรอกคุณครูปาตัวใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้นจะทำให้ชำรุดนะครับแตกนั่นเองชำรุดนะครับหรือว่าพังเสียหายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้นะครับ น้ำหนักมากๆนะต้องคำว่ามากๆก็คือหลายๆกิโลที่ไม่สามารถยกด้วยแรงของเราเองนั่นได้นะครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือทุ่นแรงนั่นเองนะครับต่อไปก็จะตัดกลับไปที่คลิปอีกทีหนึ่งนะครับไปดูปัจจัยหลักของการ ปัจจัยหลักของแรง โน้มถ่วงของโลกนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ จบไปแล้วนะครับกับการสรุปนะครับเรื่องมวลและน้ำหนักนะครับ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะ พอมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถไลน์หรือว่า ทักคุณครูมาส่วนตัวก็ได้นะครับถ้าไม่กล้านะครับ ถ้าเขินเพื่อนนะครับ ไลน์กลับมาหาคุณครูเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับว่าเรามีรหัสผ่านซ่อนไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อจะให้เรากลับไปทำแบบฝึกหัดอีกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูคิดว่าคุณครูจะไปแล้วล่ะนะครับ แต่ในคลิปหน้านะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ เด็กๆคอยติดตามชมคุณครูปาอีกนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้คุณครูปาด้วยนะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับ ได้เข้าใจในเนื้อหาสาระนะครับ ให้มากที่สุดสำหรับวันนี้คุณครูปา ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ